สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยนะครับ วันที่ 26 สิงหาคม 2563 นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยได้ตามที่เห็นนี่นะฮะ อันนี้ผมเน้นให้นะครับ ก็ เน้นให้เท่านี้นะครับ ก็จะมี6ชุดนะครับ ถ้าไม่เน้นเอาทั้งหมดก็จะมีแค่ 12 ชุดไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวที่จับให้นะฮะ 8 ชุด ถ้าใครชอบเลขไหนลองจับดูนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบที่ผมจับให้ก็ได้นะครับ ถ้าจับเองอาจจะมีโชคก็ได้นะฮะ วิธีการจับเลขก็ จับหลัก 10 กับหลักหน่วยมาเขียนต่อกัน เช่นเคยนะฮะ74มายังไงครับนี่ครับ74 82มายังไงครับ82แบบนี้นะฮะ93ก็93หลักหน่วยค่อนข้างคิดได้แม่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสูตรนิดนึงนะฮะนี่นะฮะหลักหน่วย คิดได้4นี่นะฮะ ออก4เห็นไหมครับ อันนี้2 3ไม่ถูกนะครับคิดได้1ออก1คิดได้6ออก6คิดได้9ออก9เห็นไหมครับ ก็ตีซะว่าแนวของมันคือขึ้นไปตรงๆนะครับ เน้นเลข3เด่นสุดนะครับ แต่2ตัวนี้ก็ มีโอกาสสูงเพราะว่า เป็นเลขประจำวันของวันพุธนะครับ248นะฮะ แต่ถ้าเข้าเลข3นี่ถือว่าแม่นมากนะครับ ผมก็เลยให้เท่านี้นะครับไม่ได้ให้ตัวอื่นกันไว้นะฮะ อันนี้เป็นหลัก10หลัก10ถ้าดูแนวโน้มก็น่าจะเป็นเลข8นะฮะ นี่นะครับทิศทาง ควรจะมาชนเลข8แต่มันเบี่ยงไปทางขวานิดนึง ก็วกกลับมาเข้าทางเดิมก็ไม่แน่ว่าจะขึ้นบนเป็น8หรือว่าจะไปทางซ้ายเป็น7หรือจะวกกลับมาเป็น9ลองดูนะครับ เน้น3เลขเหมือนกันนะครับ7 8 9อันนี้ หลัก10เน้น7 8 9หลักหน่วยเน้น2 3 4แต่ว่า หลัก10ผมให้แค่7กับ8นะฮะ ก็ลองดูนะครับใครชอบเลขไหนลองพิจารณาดูดีๆนะฮะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับต้องพิจารณาให้ดีนะครับ เอาเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ